สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงลาการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคม พร้อมด้วยนายณรงค์ทรงอารมณ์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ คณะผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเข้าร่วมการประชุม ณ ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร กรุงเทพมหานคร ภายหลังการประชุมมหาเถรสมาคม นายสิบบวรแก้วงาม ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในฐานะโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้แถลงผลการประชุมซึ่งมีประเด็นที่น่าสนใจ
เจ้าคณะภาคคณะอำเภอ
ประกอบไปด้วยที่ประชุมมหาเถรสมาคมอนุมัติเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค
ก็ ด้วยพระวินัยหรือว่าพระราชบัญชาคณะธรรมยุต ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่มาโดยเรียบร้อยและเป็นคุณสมบัติตามมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบแปดพ.ศ.
ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสพระอารามหลวง
สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
และผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง
แก้ไขเพิ่มเติม
มหาเถรสมาคมมอบให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มหาเถรสมาคม
พิจารณาร่างพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุ
ฉบับที่ยี่สิบสี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ว่าด้วยการแต่งตั้งองค์กรพระสงฆ์
และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติก่อนนำเสนอที่ประชุม
สมควรได้รับการยกย่องเชิดชู
ขณะที่มหาเถรสมาคมเห็นชอบในการขอเลื่อนการฝึกซ้อมอบรมหรือสอบความรู้พระอุปัชฌาย์
ตั้ง ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค ในเขตปกครองคณะสงฆ์ธรรมยุตกำหนด รูป
และขอเลื่อนการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่สองออกไปอย่างไม่มีกำหนด
ประกอบด้วย สมเด็จ พระธีรญาณมุนี
มหาเถรสมาคมเห็นชอบการขอต่ออายุหนังสือเดินทางของพระสงฆ์ที่ปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูตในต่างประเทศ
วัดเชตุ สิริกา
มหาเถรสมาคมเห็นชอบการขอยุบรวมเลิกการดำเนินการของโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาในจังหวัดนครปฐม เห็นชอบแนวทางในการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชา เห็นชอบการขอจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดบุรีรัมย์ และเห็นชอบให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดร้างในจังหวัดพิษณุโลก
เรื่องแรกนะครับตรงนี้อาจจะไม่เป็นประเด็นมากนักนะครับแต่ก็ขอกราบเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็คือเรื่องของ พระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุและโบราณ ศิลปวัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติซึ่ง พระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับเสนอโดยกรมศิลปากรนะครับ แล้วก็ทางกรมศิลปากรนั้นก็ได้มีหนังสือนะครับ มายังสำนักงานพุทธแห่งชาติเพื่อพิจารณาให้ความเห็นต่อร่างโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติฉบับร่างที่จะเกิดขึ้นใหม่ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับทางสำนักงานพุทธแห่งชาติก็ได้นำเรื่องเข้าที่ประชุมมหาเถรสมาคม นะครับเนื่องจากว่า มีอยู่หลายมาตรามีอยู่หลายข้อหลายประเด็นที่ เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับแล้วก็ อาจจะส่งผล ต่อการปฏิบัติหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์ ที่อยู่ใน วัดหรือในศาสนสถานนั้นๆด้วยนะครับดังนั้น ในเรื่องนี้มหาเถรสมาคมก็ให้ความห่วงใยนะครับว่าเกรงว่าบางเรื่องบางราวถ้าหากว่า กฎหมายออกไปแล้วนะครับแล้วเรา เอ่อไม่ได้มีส่วนร่วมกันอย่างชัดเจนเท่าไหร่นั้น อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อการทำงานของคณะสงฆ์และการดูแล เสนาสนะหรือศาสนสถานต่างๆภายในวัดได้นะครับที่ประชุมก็เลยมีมติเป็นหลักการอย่างนี้นะครับหนึ่ง เอ่อเรื่องนี้เนี่ยควร ขอความเห็น ขอขอความคิดเห็นจากคณะสงฆ์ทั่วประเทศนะครับเนื่องจากว่าในคณะสงฆ์ที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคต่างๆของประเทศนั้นนะครับหลายวัดหลายอารามก็มีสิ่งปลูกสร้างที่ขึ้นทะเบียนและก็โบราณสถานหรือสถานที่บางแห่งก็ขึ้นทะเบียนโดยกรมศิลปากรนะครับเพราะฉะนั้น วัดวารามต่างๆเหล่านี้ก็ควรจะ มีความคิดความเห็นนะครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือถ้าไม่เห็นด้วยมีข้อคิดอย่างไรที่จะเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายทั้งกรมศิลปากรและก็ทางคณะสงฆ์ในโอกาสต่อไปนั่นส่วนประการที่หนึ่ง ประการที่สองครับ รับในหลักการว่าทางสำนักงานพุทธแห่งชาติ ในฐานะเลขาธิการมหาเถรสมาคมนะครับก็จะตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับในการที่จะศึกษารายละเอียดเป็นรายมาตราในกรณีที่มาตราไหนที่ ไปกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ของสงฆ์หรือ หรือ ไปคาบเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของสงฆ์นะครับเพื่อที่จะ เขียน ข้อคิดเห็นต่างๆให้เกิดความชัดเจนว่าเรื่องนี้ไปกระทบต่อ การทำงานของสงฆ์ในด้านหนึ่งด้านใดไม่ว่าจะเป็นพรบสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับพระพระวินัยต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่กระทบและถ้าจะไม่ให้กระทบควรจะต้องดำเนินการอย่างใดอย่างไรซึ่งในจุดตรงนี้นะครับทางสำนักงานพุทธแห่งชาติในนามเลขาธิการมหาเถรสมาคมก็จะไปวิเคราะห์รายมาตราที่เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับคณะสงฆ์ หลังจากเราวิเคราะห์เสร็จแล้วนะครับก็จะนำเข้าที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งในคราวประชุมคราวต่อไปเพื่อให้ที่ประชุมได้พิจารณาอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อที่ประชุมพิจารณาเห็นชอบแล้วมติมสฉบับนี้ ก็จะเป็น เอกสารสำคัญนะครับในการที่จะ นำเสนอต่อกรมศิลปากร นะครับและก็ทราบเบื้องต้นว่าขณะนี้เนี่ยร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ได้ผ่านกฤษฎีกาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้นำเข้าที่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะครับซึ่งในการนำเข้าตรงนี้ก็คาดว่าเขาจะมีกระบวนการอีก อีกส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือผู้มีส่วนได้เสียในการที่จะ ตรวจทานตรวจสอบข้อคิดเห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็จะเป็นช่องทางที่จะทำให้กฎหมายฉบับนี้ ของกรมศิลปากรหนึ่งออกมาแล้วกรมศิลปากรก็ปฏิบัติหน้าที่ได้สองก็ไม่กระทบกับ กิจการงานของพระพุทธศาสนานะครับที่พระภิกษุสงฆ์ท่านปฏิบัติกิจอยู่ในทุกวันนี้ ก็ก็กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนเพื่อทราบเป็นเบื้องต้น ที่นำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมมหาเถรสมาคมในวันนี้นะครับ และมหาเถรสมาคมก็รับในหลักการตามที่ได้กล่าวมาแล้วทั้งสองกรณีนะครับ เรื่องที่สองครับเป็นเรื่องของ <coughs> ข้อมูลข่าวสารนะครับ เรื่องของ การแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสฝ่ายธรรมยุต เรื่องนี้นะครับสมเด็จพระวรรณรัตน์ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตนะครับก็แจ้งตามที่พระธรรมกิติเมธีรักษาการแทนเจ้าคณะภาคสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดธรรมยุต ซึ่งท่านเสนอ ว่า พระพระโพตาพิรา พิรามุนีนะครับ เจ้าคณะจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสธรรมยุตวัดยะลาธรรมารามตำบลสเตงอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา ได้ปฏิบัติหน้าที่มาด้วยความเรียบร้อยจนอายุครบ แปดสิบ ปีบริบูรณ์และท่านก็ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงจึงเห็นควร ได้รับการยกย่องเชิดชูให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสธรรมยุต อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการเสนอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงนะครับเรื่องนี้ก็ได้รับแจ้งจากสมเด็จพระวรรณรัตน์ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตนะครับท่านแจ้งตามที่พระธรรมกิติเมธีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดธรรมยุตนะครับรายงานตามที่พระราชวิสุทธิกวี เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชธรรมยุต ได้เสนอขอแต่งตั้งพระเถระเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงจำนวนสองรูปซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง พระครูวินัยธรนันทวัฒน์ วัดมหาธาตุตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาด ฝ่ายการศึกษา สอง พระครูประหลัดอภิรมย์ ฉายาติตะ มโล วัดท่าโพตำบลท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดท่าโพ พระรามหลวงฝ่ายการปกครอง อีกเรื่องนึงครับซึ่งเป็นเรื่องของ คณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตนะครับซึ่ง สมเด็จ พระวรรณรัตน์ ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตได้เสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคคณะธรรมยุต นะครับ ก็ด้วยท่านพิจารณาเห็นว่าพระสังฆาธิการคณะธรรมยุต ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่มาโดยเรียบร้อยและมีคุณสมบัติตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบแปด พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบหก แก้ไขเพิ่มเติม กฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ ยี่สิบสี่ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ สมควรได้รับการยกย่องเชิดชูแต่งตั้ง ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค ในเขตปกครองคณะสงฆ์ธรรมยุตจำนวน สิบเอ็ด รูปประกอบด้วย หนึ่ง สมเด็จ พระธีรยานมุนี วัดเทพศิรินทราวาส เขตวัดเทพศิรินทร์ ตัวนะครับ แฝงวัดเทพศิรินทร์เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค หนึ่ง สอง สาม และ สิบสอง สิบสาม ธรรมยุต สอง สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม แขวงวัดราชบพิตร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สี่ ห้า หก เจ็ด ธรรมยุต สาม พระวิสุทธตาจารย์ วัดเครือวัน แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด ธรรมยุต สี่ พระธรรมไตรโลกาจารย์ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม แสงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค หนึ่ง สอง สาม และ สิบสอง สิบสาม ธรรมยุต ห้า พระธรรมทัชมุนี วัดปทุมวนาราม แฝงปทุมวัน เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบ ธรรมยุต หก พระธรรมบัณฑิต วัดพระรามเก้า กาญจนาภิเษก แฝงบางกะปิ เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานคร ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสี่ สิบห้า ธรรมยุต เจ็ด พระธรรมปาโมกข์ วัดราชผาติการาม แฝงวชิรพยาบาล เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุต แปด พระธรรมกิติเมธี วัดราชาธิวาสวิหาร แฝงวชิรพยาบาล เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุต เก้า พระเทพวรคุณ วัด บรมนิวาส แขวงรองเมือง เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะ ภาค แปด ธรรมยุต สิบ พระเทพปัญญามุนี วัดอาวุธ วิกสิตาราม แฝงบางพลัด เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบ ธรรมยุต และ สิบเอ็ด พระเทพ วิญญาภรณ์ วัด พระมหาธาตุ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบหก สิบเจ็ด และ สิบแปด ธรรมยุต อีกเรื่องนะครับ เรื่องของการเลื่อนการฝึกอบรม หรือสอบความรู้พระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบสี่ เรื่องนี้ได้รับแจ้งจากพระพรหมโมลีเลขาธิการ สมัชชามหาคณิสสร เจ้าคณะภาคห้า ท่านแจ้งว่า ตามที่ สมัชชามหาคณิสสรได้มีประกาศกำหนดการฝึกซ้อม อบรมหรือสอบความรู้พระอุปัชฌาย์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันขึ้น เก้า ค่ำ ถึง สิบสี่ ค่ำเดือน หก ตรงกับวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น แต่เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ โคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ ซึ่งมีแนวโน้มการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้น สมัชชามหาคณิสสรจึงประกาศเลื่อนการฝึกซ้อมอบรมหรือสอบความรู้พระอุปัชฌาย์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกไปก่อน เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค อยู่ในภาวะที่ควบคุมได้และรัฐบาลประกาศผ่อนปลนมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคแล้ว จึงจะแจ้งกำหนดการประชุมฝึกอบรมหรือสอบความรู้พระอุปัชฌาย์ใหม่ให้ทราบต่อไป ก็แปลว่าเลื่อนไม่มีกำหนดนะครับ เรื่องของสำนักงานแม่กองธรรมสนามหลวงนะครับวัดปากน้ำเขตภาษีเจริญเลื่อนการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่สองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เอ่อซึ่งเรื่องนี้พระพรหมโมลีแม่กองบาลี สนามหลวงนะครับท่านแจ้งว่า ตามที่กองบาลีสนามหลวงได้มีประกาศกำหนดการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่สองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในแรม สิบ ค่ำถึง สิบสอง ค่ำ เดือน หก ตรงกับวันที่ หก เจ็ด แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระลอกใหม่ซึ่งมีแนวโน้มการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้น สนามหลวงแผนกบาลีจึงประกาศเลื่อนการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกไปก่อน เพื่อเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคอยู่ในสภาวะที่ควบคุมได้และรัฐบาลประกาศผ่อนปลนมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคแล้ว จะแจ้งกำหนดการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่สองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ทราบ อีกครั้งหนึ่ง เรื่องของการเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับของเจ้า คณะสงฆ์ฝ่ายมานิกายโดยพระวิสุทธิวงศาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือนะครับ ซึ่งท่านแจ้งว่าผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคห้ารายงานว่าเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย แจ้งว่าพระครูวิชัยคุณาธาน อายุ หกสิบแปด พรรษา สี่สิบ วัดราชสัทธาราม ตำบลทับพึ่ง อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย เจ้าวาดวัดราชสัทธาราม และรองเจ้าคณะอำเภอศรีสำโรง ได้ปฏิบัติหน้าที่มาด้วยความเรียบร้อย และไม่ทุพพลภาพ จึงเห็นสมควรยกย่องเชิดชู แต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอศรีสำโรง อีกเรื่องนะครับ เป็นเรื่องของการขออนุมัติ ต่ออายุหนังสือเดินทางของพระภิกษุที่ปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูตในต่างประเทศ เอ่อ เรื่องนี้เป็นเรื่องของการ อนุมัติให้ต่ออายุหนังสือเดินทางนะครับ ไม่ใช่ อนุมัติให้เดินทางนะครับ ก็แปลว่าการเตรียมการนั่นเองนะครับ เอ่อ เรื่องนี้นะครับ ก็ได้รับแจ้งจาก สมเด็จพระมหาธีราจารย์ ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตในต่างประเทศนะครับ ท่านแจ้งว่ามีพระภิกษุจำนวน เอ่อ สิบรูปนะครับ เพื่อยื่นความจำนงที่จะต่อ จะขออนุญาตต่ออายุหนังสือเดินทางของพระภิกษุที่จะปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูตในต่างประเทศ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง พระสมุราชศักดิ์นะครับ สังกัดวัดหงส์ทอง อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยท่านปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูต อยู่ที่วัดสยามินมังคลาราม เมือง โนเจปิง ประเทศสวีเดน พระสามารถ วัดสิริพงษาวาส อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมินะครับ ท่านก็ปฏิบัติ ศาสนกิจเป็นพระธรรมทูตอยู่ที่ประเทศสวีเดนเช่นกันนะครับ พระพยง วัดสิริพงษาวาส ก็จากจังหวัดชัยภูมิเช่นกันนะครับ ก็ปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่ประเทศสวีเดน ก็ขอต่ออายุ ขออนุมัติ ต่ออายุหนังสือเดินทางของพระธรรมทูตที่ปฏิบัติศาสนกิจในต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีพระสมพรนะครับ จากวัด อินทบูรพา อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งท่านปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่ประเทศอินเดีย พระครูสิริราชบูรานุวัฒน์ จากวัดหนองหอย อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีนะครับ ปัจจุบันปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่ประเทศอินเดีย พระ จันตปาโลภิกขุ นะครับ ขอขออนุญาตต่อหนังสือเดินทาง ซึ่งปัจจุบันท่านปฏิบัติ พระธรรม ศาสนกิจอยู่นะครับ ที่ประเทศอิตาลี นะครับ พระปรีชา จากวัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ปัจจุบันท่านปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่ประเทศอิตาลี พระจันที วัดหนองป่าพงเช่นกันจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับปัจจุบันท่านปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่ประเทศอิตาลี พระปัญญาวชิราภรณ์วัดสะเกตเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครปัจจุบันท่านปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พระมหาโยธิน จากวัดสำนักกระท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองปัจจุบันท่านปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์นะครับก็ขออนุญาตที่จะ ขออนุมัติจากที่ประชุมในการต่อหนังสือเดินทางเพื่อที่จะไปปฏิบัติศาสนกิจในต่างประเทศนะครับ เรื่องที่อยู่ในระเบียบวาระการประชุมนะครับ เรื่องที่อยู่ในระเบียบวาระการประชุม ที่จะนำเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเรื่องแรกก็เรื่องการแต่งตั้ง พระเทพประสิทธิคุณให้เป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดระฆังโกสิตารามพระรามหลวงกรุงเทพมหานคร นะครับเรื่องนี้เขาได้รับแจ้งจากสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับท่านแจ้งตามรายงานของพระเทพสุธีรักษาการแทนเจ้าคณะภาคหนึ่ง ซึ่งได้รับรายงานจากพระธรรมสุธีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะกรุงเทพมหานครว่า พระธรรมธีรราช มหามุนี เจ้าวาดวัดอดีตเจ้าวาดวัดระฆังโกสิตารามแขวงศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครได้ถึงแก่มรณภาพ เป็นเหตุให้ผู้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดระฆังว่างลงนะครับ เจ้าคณะกรุงเทพมหานรักษาการแทนเจ้าคณะกรุงเทพมหานครจึงเสนอ แต่งตั้งพระเทพประสิทธิคุณ อายุ แปดสิบเอ็ด พรรษา หกสิบเอ็ด วัดระฆังโกสิตารามแขวงศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามและที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ให้เป็นผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตารามพระอารามหลวง อีกเรื่องนะครับเป็นเรื่องของการยุบรวม และเลิกการดำเนินการโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับเรื่องนี้นะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนครปฐมแจ้งว่าสำนักงานกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษากลุ่มที่หนึ่ง มีมติ เรื่องขอ ดำเนินการยุบรวมโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา วัดเสน่หาเนื่องจาก นักเรียนลดลงไม่สามารถดำเนินการ จัดการเรียนการสอนต่อไปได้ นะครับสำนักงานผู้แห่งชาติ จึงได้ประกาศยุบรวมโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาคือวัดเสน่หากับ ตัวนะครับวัดเสน่หาตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองพระ นครปฐมจังหวัดนครปฐม รวมเข้ากับโรงเรียนพระปริยัติธรรมมหาสวัสดิ์วิทยา วัดมหาสวัสดิ์ นาคพุทธาราม ตำบลหอมเกล็ดอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมโดยให้มีผลตั้งแต่วันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ อีกเรื่องครับเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับก็เรื่องขอความเห็นชอบในการจัดงานส่งเสริม การเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เอ่อเรื่องนี้นะครับ ได้กำหนดกิจกรรมการจัดงานขึ้นในส่วนกลางสำนักงานพุทธแห่งชาติเป็นหน่วยงานหลักในการจัดกิจกรรมร่วมกับคณะสงฆ์องค์กรและส่วนราชการต่างๆกำหนดจัดกิจกรรมณพุทธมณฑลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมที่จะจัดให้มีประกอบด้วยพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลเวียนเทียนพิธีตักบาตรพระสงฆ์และการถวายสังฆทานพระสงฆ์ การแสดงพระธรรมเทศนาการบรรยายธรรมและการสนทนาธรรม พิธีเวียนเทียนของพุทธศาสนิกชนการจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ถวายเป็นพุทธบูชาและกิจกรรม Big Cleaning Day รวมพลังจิตอาสาพัฒนาพุทธมณฑล นะครับ ซึ่งในการจัดกิจกรรมในส่วนกลางต้องกราบเรียนนี้นะครับว่า กิจกรรมที่เราจะจัดขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องดูสถานการณ์นะครับ การแพร่ระบาดของโรค มาตรการของรัฐบาลและมาตรการของ จังหวัดรวมถึงท้องถิ่นท้องที่ว่า หลังจากนี้ไปจนกระทั่งถึงวันเวลาที่กำหนดจัดงานการแพร่ระบาดของโรคคลี่คลายไปในทางที่ดีหรือไม่หรือแนวนโยบายของรัฐบาลมีการปลอนปลนแค่ไหนอย่างไร นะครับแม้เราจะประกาศไปแล้วแต่ถ้าหากว่า แนวนโยบายของรัฐบาลหรือแนวโน้มของการแพร่ระบาดของโรคยังไม่บรรเทาเบาบางไปหรือยังไม่คลี่คลายไปในทางเข้าสู่ภาวะปกตินะครับตรงนี้ก็จะต้องนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมมหาเถรสมาคมในการพิจารณางดจัดอีกครั้งหนึ่ง แต่โดยหลักการนะครับเราประกาศไว้อย่างนี้ก่อน ส่วนในส่วนภูมิภาคนะครับการจัดกิจกรรมค่อยล้อจากส่วนกลางรวมถึง วัดไทยในต่างประเทศด้วยนะครับค่อยล้อส่วนกลางแต่ทั้งสามส่วนนะครับ จะต้องตระหนักถึงมาตรการสถานการณ์และแนวโน้มต่างๆรวมถึงแนวทางของท้องถิ่นและพื้นที่นั้นๆในการวางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อเป็นสำคัญนะครับ อีกเรื่องนึงครับเรื่องของการอนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดบุรีรัมย์แห่งที่ แปดสิบ นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ได้รับการเสนอจากสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกนะครับ ท่านแจ้งว่าพระเทพปริยัตยาจารย์เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ ประธานคณะกรรมการการดำเนินงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด แจ้งขอจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่ แปดสิบ นะครับซึ่งตั้งอยู่ที่วัด ตาเล็ง ตำบล หนองปล่อง อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ในสำนักนี้ให้มีพระครู วิทูลธรรมาภิรมย์ ซึ่งปัจจุบันท่านเป็นเจ้าวาดวัดตาเล็งและก็เป็นรองเจ้าคณะอำเภอชำนิให้เป็นเจ้าสำนัก นะครับ อีกเรื่องนะครับเรื่องขออนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพิษณุโลกเรื่องนี้นะครับ ก็ได้รับการรายงานจากคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตก็คือสมเด็จพระวรรณรัตน์ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตนะครับ ท่านรายงานว่า พระวินัยสาธรเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกอุตรดิตถ์ ธรรมยุตประธานคณะกรรมการดำเนินงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด แจ้งขอจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่สองนะครับซึ่งตั้งอยู่ที่วัดบางระกำตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก โดยให้มีพระครูสุธรรมปัญญาภรณ์เจ้าวาดวัดบางระกำ เจ้าคณะอำเภอบางระกำ บางกระทุ่ม เป็นเจ้าสำนัก อีกเรื่องนะครับเรื่องขอความเห็นชอบในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดท่าเดื่อร้างจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องนี้นะครับได้รับการเสนอจากพระวิสุทธิวงศาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนเหนือนะครับท่านแจ้งว่าพระพรหมเสนาบดีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคเจ็ด ได้ส่งรายงานขออนุญาตบูรณะปฏิสังขรณ์วัดท่าเดื่อร้างซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่สิบสองตำบล บ้าน แม่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับขออนุญาต บูรณะปฏิสังขรณ์ก่อนที่จะยกขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษานะครับซึ่งในการนี้ ต้องกลับเรียนว่า เจ้าคณะใหญ่ เจ้าคณะภาคและก็ผู้อำนวยการสำนักงานผู้แห่งชาติได้พิจารณาแล้วนะครับจึงเห็นสมควรอนุญาต จึงเห็นสมควรนำเสนอมหาเถรสมาคมให้ความเห็นชอบในการอนุญาตให้ปฏิสังขรณ์วัดท่ามะเดื่อร้างเพื่อที่จะยกขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาในโอกาสต่อไป ต่อไปเรื่องของวัดแสงอรุณนะครับที่ ขออนุญาตใช้ที่ดินเพื่อดำเนินการโครงการและการบำรุงป่าตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ พุทธสถานทรัพยากรธรรมชาติในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดบึงกาฬ วัดนี้เมื่อเอ่ยชื่อเอ่ยนามทุกคนรู้จักดีครับคือวัดหลวงปู่ทุย นะครับวัดหลวงปู่ทุย เรื่องนี้ได้รับแจ้งจากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับหรือสปก.แจ้งว่าได้รับคำขออนุญาตการใช้ที่ดินในเขตปฏิรูปในที่ดินของวัดแสงอรุณหรือวัดป่า ด่านวิเวกวัดป่าด่านวิเวกนะครับตามระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรว่าการมอบหมายให้เลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรพิจารณาอนุญาตการใช้ที่ดินเพื่อกิจการสาธารณูปโภคและกิจการอื่นๆในเขตปฏิรูปที่ดินพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก เพื่อดำเนินโครงการปลูกป่าและบำรุงป่าตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ พุทธสถานทรัพยากรแห่งชาติ เพิ่มเติมครั้งที่สี่นะครับในเขตปฏิรูปที่ดินโครงการป่าดงสีชมพูโพนพิสัย โซน อี นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่สองตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬจำนวนยี่สิบเอ็ดแปลง เนื้อที่ประมาณสองร้อยห้าสิบเก้าไร่สามงานหกสิบเจ็ดตารางวา โครงการดังกล่าวเป็นการดำเนินการต่อเนื่องตามโครงการเฉลิมพระเกียรติ พุทธสถานทรัพยากรแห่งชาติ ซึ่งวัดแสงอรุณได้รับอนุญาตให้ใช้ที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อการดำเนินการโครงการปลูกป่า และบำรุงป่า เริ่มตั้งแต่ปีพศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปดเนื้อที่ประมาณหกร้อยไร่ ตัวนะครับเนื้อที่ประมาณหกร้อยเก้าสิบสองไร่หนึ่งงานยี่สิบตารางวาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับซึ่งปัจจุบันมีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปดำเนินการนะครับก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่ นะครับแต่เนื่องจากว่าที่ดินดังกล่าวนะครับมีเนื้อที่เกินกว่า หนึ่งพัน ไร่ หลักการสำคัญก็จะต้องนำเสนอมหาเถรสมาคมให้ความเห็นชอบและที่ประชุมก็ได้พิจารณาแล้วเห็นว่าการพัฒนาพื้นที่ป่านะครับให้ดำรงคงอยู่และให้เกิดความสมบูรณ์ก็เป็นหน้าที่หนึ่งของทางคณะสงฆ์จึงเห็นชอบในหลักการดังกล่าว